เพลี้ยแป้งเป็นศัตรูพืชที่กัดกินพืชหลายชนิด โดยจะผลิตน้ำหวานจำนวนมากเคลือบที่ต้นไม้และพื้นผิวโดยรอบ ทำให้พืชหยุดการเจริญเติบโต และอาจทำให้ต้นไม้ตายได้
เพลี้ยแป้งนี่มันจะทำให้ขั้วดำ ขั้วดำเสร็จแล้วแล้วก็จะมียางเหนียวๆขนาดห่อมันยังเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเวลาเช็ดมาปุ๊บเนี่ยเราบ่มสุกผิวมันจะเสียแล้วทำให้มะม่วงเน่าง่ายถ้ามันมีทึบของทรงพุ่มของต้นไม้เนี่ยมันจะทำให้มีเพลี้ยแป้งเข้าไปอยู่ใต้ใบตามลำต้น ถ้ามีมดขึ้นไปด้วยมันยิ่งจะไปเร็วเลยถ้ามดดำขึ้นไปปุ๊บมันจะนำไปที่ช่อมันจะพาขึ้นไปตรงนั้นแล้วเสร็จเลยแล้วถึงเราพ่นยาเสร็จแล้วห่อมันก็ยังอยู่ในนั้นอยู่ อยู่ในนั้นก็ทำให้มะม่วงเราเสียหาย
พี่สุรชัยบุญคง ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ ประสบกับปัญหาการบุกรุกของเพลี้ยแป้ง จึงคิดหาวิธีป้องกันโดยการตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง และฉีดพ่นน้ำหมัก แทนการใช้ยาฆ่าแมลงที่เต็มไปด้วยสารเคมี
หมากนี่ก็มีความฝาดใช่ไหมฮะและไอ้ตัวนี้เปลือกมันก็จะมีประโยชน์อ่าเปลือกมังคุดเนี่ย นะครับไอ้อะไรที่มันฝาดฝาดใช้ได้หมดเลยเปลือกไอ้ต้นสะเดาก็ได้ มีฝาดสองฝาดแล้วก็จะมีขม บอระเพ็ดนี่จะขม ห้าร้อยลิตรนี่ก็จะใช้ไม่เกิน ครึ่งลิตรอีกตัวหนึ่งคือยาฉุนเนี่ยอันนี้ก็ใช้ประมาณสองขีดต้มใส่น้ำ แล้วก็พักให้เย็นทีนี้มาของเผ็ด พริกแกงปากใต้ซื้อสักขีดสองขีดนี่ก็พอละ เอามาละลายน้ำอันนี้ก็คือพระเอกยาล้างจานนี่แหละพอมันมีกลิ่นมีอะไรพวกพวกนี้เขาก็จะไม่ไม่เข้าใกล้ เราทำแบบนี้ถูกเงิน ถูกวิธีการแล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ประเภทผสมมะนาวยิ่งดี โขกรวมกันเลย
น้ำหมักสูตรขม ฝาด เผ็ด และลื่นของพี่สุรชัยนี้
แกงก็ใส่ครึ่งเดียวพอ
นอกจากจะป้องกันการระบาดของเพลี้ยแป้งได้แล้วยังกำจัดมดและแมลงร้ายต่างๆที่สร้างอันตรายต่อต้นมะม่วง
เพื่อให้ยางเขาออกมาให้ ออกร้อน มันร้อนมันจะร้อน เรา สมุนไพรนี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดที่ที่เราจะทำ ทำสำเร็จเราก็มาบอกต่อ ที่ใครเขาเห็นแนวทางแบบเราก็เอาไปใช้เราก็ดีใจนะฮะ เพื่อเพื่อชีวิตเพื่อครอบครัวของเขาเองตัวของเขา
วิชาเกษตรเป็นวิชาที่เรียนรู้ได้ไม่มีวันจบสิ้น เกษตรกรค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ อย่างน้ำยาล้างจานและสมุนไพรต่างๆในครัว ใครจะคิดว่าสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในไร่ในสวนได้ นับว่าเป็นองค์ความรู้ที่แสนมหัศจรรย์สำหรับเราสุดๆ